มันสตาร์ทรถได้
ฮะพารถได้เหรอ
แบตเตอรี่หมดมันสตาร์ท
อ๋อ
ใช้จัมแบตเตอรี่แล้วก็สตาร์ทได้ บอกถ้าเต็ม ชาร์จเต็มไว้ เอาไปสตาร์ทรถจะได้ประมาณ
เอาไปสตาร์ทรถได้เหรอได้สตาร์ทยังไงอะ
8 เอามันมีอุปกรณ์ให้ มีสายให้อยู่นะสายก็อยู่นั่น เห็นไหมมันออกมานั่น200 โวลต์200 แอมป์
อ๋อ
ก็สตาร์ท เฮ้ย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 
น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก น่า
มันมีสายให้
อืม
มาทวงสัญญา